เวลาผมเห็นโอกาสทางธุรกิจอะไร ผมจะไปตั้งแถวใหม่ทันที ตรงไหนมีปัญหา ตรงนั้นมีเงิน
เฮีย
ว่าไง
ผมไม่มีตังค์สักบาท จะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอ่ะ
ปีนบ้านพี่เล เจ้าของบ้านออกไปข้างนอกเสือกล็อกบ้านด้วยนะ ปีนปีนซ้ายมันจบจบ เมื่อเราหิวน้ำแต่ว่าเราไม่มีกระติกใส่น้ำแข็ง อันนี้ไม่ใช่โจรนะคะ <laughs> อันนี้จำเป็นต้องเข้าไปเอากระติกจริงๆ <laughs>